ครับหลังจากที่ผม กินข้าวกินปลาเสร็จนะครับก็จะขอตัว พักผ่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ร่วมๆ ใกล้จะเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศตัวนี้ก็ โดยเราก็มืดสนิท ก็เต็นท์เรา อยู่แบบนี้ครับแต่เราก็ได้ยินเสียง ที่อยู่ข้างล่างนะครับผม ผมเห็นอะไรตรงนั้น เดี๋ยวนะครับผมไม่กล้าส่องไฟเข้าไปเดี๋ยวบางคนก็บอกว่า พอเห็นอะไรไปแล้วปุ๊บ ห้ามเอะใจห้ามทัก เราก็จะส่องไฟหาเขาครับ ไฟอยู่บนต้นไม้แดงๆ ไป เราเข้าที่พักของเรา ผมมาอยู่มุมนี้นะครับผม ผมเห็นไฟอะไรแดงๆอยู่บนต้นไม้ ที่โผล่ขึ้นมาจาก ที่ผมไปส่องข้างล่างที่เป็น หลุมยุบข้างล่างเพราะว่ามันจะเป็นความสูงจากต้นไม้ที่มาจากข้างล่างนี่ น่าจะประมาณร้อยเมตรได้ ต้นไม้ยาวพอสมควรนะครับกว่าจะโผล่ก็หลุมขึ้นมาได้แต่มันมีไฟแดงๆข้างบน คิดในทางที่ดีก็อาจจะเป็นพวก แสงไฟแสงตะ อะไรครับ พวก อะไรตาสัตว์ที่มองเห็นแดงๆครับ เพราะว่าไฟบางทีเราไปพุ่งเข้าไปปุ๊บมันก็จะสะท้อนแสงกับเรานะครับ ได้ยินเสียงหมาหอนอีกแล้วครับ ครับในระหว่างนี้ก็ ขอเดินรอบๆบริเวณที่ที่พักผมครับ นี่คือ เป็นช่องทางเดินของน้ำ นี่คือ เป็นหน้าผาแล้วก็เป็น พวกดินที่สไลด์ยุบตัวลงมาลึกประมาณเกือบๆผมว่า รวมๆหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับผมถ้าวัดจาก ปลาย ปลายแล้วก็ไปลงไปหาที่ก้น ก้นบ่อ ตรงที่ผมอยู่ก็เป็นที่ ลาดชันนิดๆครับ นี่เราผมจะส่อง ไม่อย่าไม่พยายามจะเดินไปหมิ่นนะครับ บางทีอาจ นู่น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  เห็นไหมครับความชัน โอ้โห กลางคืนนี่น่ากลัวเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผานะครับ อย่าพยายามไปใกล้แต่ว่าผมก็ พยายามอยากให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนเห็นนะครับแต่ว่ามันอันตรายครับบางที กลัวเรา โดน ตกลงไปข้างล่างนี่ จบเลยชีวิต อยากจะทำคลิปให้ทุกคน อยู่กับผมไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็เป็นกำลังแรงใจด้วยกันครับ ดูสิกลางคืนเป็นยังไง นู่น ลึกไม่ลึกก็ฟังครับ รวมร้อยเมตร โอ้โห เดี๋ยวเสียวเสียวเสียว กลัวครับ กลัวตก แล้วก็กลัวสิ่งลี้ลับที่ ไม่แน่นอนอยู่ในปากหลุมนี้ ไปว่าบริเวณตรง สัน สันหน้าผาที่จะ นี่นะ นี่ครับขอ วันนี้ผมก็ ถ้าทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ โปรดอภัยให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำคลิป ขอให้นอนหลับฝันดีด้วยนะครับผม มาดูกันอีกรอบครับความสูงของ สันนี้จะเป็นแบบไหน นี่ รวมๆสูงหนึ่งร้อยเมตรครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาเวิ้งกว้างเลยครับผมเหมือนแกรนด์แคนยอน ครับกินข้าวแล้วก็ จะได้พักผ่อนครับเดี๋ยวตกหน้าผาไป ระวัง นี้ผมเดินทางมาถึง หลุมยุบยักษ์นะครับแต่ว่าไปเหมือนกับแกรนด์แคนยอน ก็ว่าไปได้ครับต้องระวังมากๆนี่ อาจจะประมาณตึก สิบถึงสิบห้าชั้นดีไม่ดียี่สิบชั้นครับ โอ้เสียว โอ้ ไปกันครับผม โอ้ เกือบแล้วครับ เมื่อกี้นี่ ว้าย ดินมันแตกครับ ผมก็ต้องนั่ง นี่มันก็จะติดลงไปอย่างนี้ ครับเมื่อกี้นี่ หินมันแตกมันลื่น ดีที่ฝนไม่ตกที่ยังไม่มีตะไคร่น้ำครับ ต้องเดินระวังครับช่วงนี้ไปต่อ มาชิมดูก่อนครับ